คุณพ่อคะ ทำไมต้องเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคะ แล้ววิธีที่ถูกต้องทำอย่างไรคะ
การเวียนเทียนคือการที่พุทธบริษัทสี่ถือดอกไม้ธูปเทียนเดินเวียนขวารอบพระอุโบสถลานพระเจดีย์อันเป็นหลักของวัดสามรอบกล่าวคำบูชาและรำลึกถึงพระพุทธองค์พระธรรมคำสั่งสอน พระอริยสงฆ์ผู้สืบทอดเจตนารมณ์พร้อมสำรวมกาย วาจา ใจ พุทธศาสนิกชนไทยยังนิยมเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอื่นๆอย่างวันมาฆบูชา อาสาฬหบูชา และอัฐมีบูชาอีกด้วยจ้ะ
ดีจัง วันวิสาขบูชา คุณพ่อพาหนูไปเวียนเทียนด้วยนะคะ